ครับชุมชนบ้านดอนตูมนะครับ สะพานด้านหน้าคือสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ ส่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งเก้า นะครับ นี่นะครับเป็นภาพมุมสูงนะครับจากสะพานเกือกม้านะครับชุมชนบ้านดงยางนะครับ ผ่านที่กั้นมาแล้วนะครับทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งห้า ครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งห้า นะครับ ทำขบวนรถเร็วนะครับที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ทักษิณที่สามเจ็ดทับสี่ห้านะครับทำขบวนโดย คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งหนึ่ง นะครับเคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ กำลังจะผ่าน ที่กั้นนะครับทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ ด้านเหนือของ สถานีบ้านโป่งนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งหนึ่ง นะครับ มาในวันที่ฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ อากาศมืดครึ้มนะครับ ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้กำลังผ่าน ที่กั้นนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ มีหมอกลงจางๆนะครับ ทำขบวนโดย QSY ห้าสอง ศูนย์แปด นะครับ QSY ห้าสองศูนย์แปด นะครับ ขบวนด่วนที่แปดสิบสี่นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย QSY ห้าสองศูนย์ห้า ครับ นี่นะครับ QSY ห้าสองศูนย์ห้า นะครับ ทำขบวน ด่วนที่แปดสิบสี่นะครับ ตรังกรุงเทพนะครับ จอดสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ก็นะครับกำลังจะผ่าน บริเวณจุดตัดทางด้านเหนือนะครับของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ สามแปดทับสี่หก นะครับ QSY ห้าสองศูนย์แปด นะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ สามแปดทับสี่ห้า นะครับผ่านจุดตัดนะครับ นี่นะครับ QSY ห้าสองศูนย์หนึ่ง นะครับ หลังจากที่จอดสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวน ออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ กำลังผ่านที่กั้นนะครับ ทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ ตั้งแต่ใช้หัวรถจักร QSY เข้ามาเสริมทัพนะครับ ปัญหาเรื่องหัวรถจักรเสียทางสายใต้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ทุกขบวนก็จะทำเวลาได้ดีกว่าเดิมนะครับ มาแล้วครับ QSY ห้าสองหนึ่งสี่นะครับ มาอย่างด่วนเลยฮะ มาอย่างแรงเลยนะครับ ไฟสว่างมาเลยนะครับ QSY ห้าสองศูนย์สี่นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ สามเจ็ดทับสี่ห้า กรุงเทพประดังเบซาสุไหงโกลกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ